กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เรื่องราวของหลวงพ่อเย พระเถระชั้นผู้ใหญ่ในวัย70 พรรษา หลวงพ่อเยเป็นเจ้าอาวาสปกครองดูแลวัดดังวัดหนึ่งในเขตภาคกลางนี้เอง ลูกศิษย์ลูกหาของแกเยอะแยะมากมาย ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ต่างให้ความเคารพศรัทธาหลวงพ่อเยด้วยใจจริง เพราะหลวงพ่อเยผู้นี้เป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาก แกประพฤติตนอยู่ในศีลธรรมอย่างไม่ขาดตกบกพร่องเลยทีเดียว และแล้ววันหนึ่งชีวิตของหลวงพ่อเยก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลเพราะการมาเยือนของสองผัวเมียคู่หนึ่ง ไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหน ย้ายมาอยู่ที่หน้าวัดนี่เอง และครั้งแรกที่หลวงพ่อเยได้เจอกับสองผัวเมียคู่นี้ ก็เพราะว่าทั้งคู่ได้มาทำบุญกับหลวงพ่อเยที่วัดนี้นี่เอง กราบนมัสการเจ้าค่ะหลวงพ่อ กราบนมัสการหลวงพ่อนะครับ เจริญพรโยม ว่าแต่ว่ามีธุระอะไรกับฉันหรือเปล่าเนี่ย คือว่าหนูกับผัว ตั้งใจจะมาถวายสังฆทานให้หลวงพ่อเจ้าค่ะ โอ้ เอา ถ้าอย่างนั้นก็นั่งรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวฉันขอคลองผ้าเดี๋ยว เจ้าค่ะหลวงพ่อ เสร็จละ ว่าแต่ว่าเป็นใครมาจากไหนเนี่ย หลวงพ่อไม่เคยเห็นหน้าเลย คือว่าดิฉันกับผัวย้ายมาจากกรุงเทพ พอดีว่าได้ทุนได้รอนมาก้อนหนึ่งก็เลยอยากจะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ เห็นว่าหน้าวัดของหลวงพ่อเนี่ย สถานที่มันเหมาะเปิดร้านขายของชำเหลือเกิน ก็เลยตัดสินใจกับผัว ว่าจะมาลงทุนที่นี่เจ้าค่ะหลวงพ่อ โอ้ จะมาเปิดร้านขายของชำใช่หรือเปล่าเล่า ใช่เจ้าค่ะ ดี เพราะว่าแถวเนี้ยร้านขายของชำนะมันไม่มีเลย บางครั้งญาติโยมที่เขามาวัดมาวาธูปเทียนขาดมือ น้ำอบน้ำปรุงไม่มีขาย บางครั้งก็ต้องขับรถมอเตอร์ไซค์เข้าไปซื้อถึงในเมืองสร้างความเดือดร้อนลำบากให้กับชาวบ้านที่เขาตั้งใจมาทำบุญเยอะแยะเลย ดีละที่โยมมาขายของที่หน้าวัด ถ้าเกิดว่ามีใครเขาต้องการอะไรหลวงพ่อก็จะบอกให้ก็แล้วกันนะ หลวงพ่อใจดีเหลือเกินนะเจ้าค่ะ ก็ดีกับทุกๆคนนั่นแหละ ฉันไม่เลือกที่รักมักที่ชังหรอก ใครเดือดเนื้อร้อนใจมาอยากจะให้ฉันช่วยเหลือ ถ้าหากว่าฉันช่วยได้ ฉันก็ช่วยนะโยมนะ หลวงพ่อเป็นผู้ที่มีความเมตตาสูงจริงๆนะครับ แล้วว่าแต่ว่าโยมสองคนผัวเมียเนี่ย ชื่อเสียงเรียงนามว่ายังไงกันบ้างเนี่ย กระผมชื่อว่าวุฒิครับหลวงพ่อ ส่วนเมียของผมชื่อแตนครับ แล้วว่าแต่ว่าโยมวุฒิอะ เมื่อก่อนก่อนที่จะย้ายมาอยู่ที่เนี่ย พากันทำมาหากินอะไรกันเนี่ยฮะ คือว่าผมเป็นหมอหมาหมอแมวครับหลวงพ่อ คอยฉีดยาคุม คอยฉีดวัคซีนให้หมาให้แมวนะครับ โอ้ เป็นสัตวแพทย์เหรอเนี่ยโยม ไม่ครับหลวงพ่อ ผมเป็นหมอเถื่อนครับ ฮะ หมอเถื่อน ใช่ครับหลวงพ่อ แต่ว่ามันก็พอจะสร้างรายได้ได้นะครับ เมื่อก่อนน่ะ ผมเคยทำงานที่คลินิกรักษาสัตว์ครับ อย่างนั้นเองหรอกเหรอโยม แต่ว่าเลิกแล้วใช่หรือเปล่าเนี่ย ครับหลวงพ่อ ผมเลิกไปที่เรียบร้อยแล้วครับ จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ครับ แล้วอย่าไปเที่ยวทำแบบนี้อีกนะโยมนะ มันผิดกฎหมายนะน่ะ ครับหลวงพ่อ เอาละ ถ้าอยากจะถวายสังฆทาน มา ก็มาได้เลย เดี๋ยวหลวงพ่อจะสวดให้ จะแผ่เมตตาแล้วก็อุทิศผลบุญผลกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรโยมทั้งสองด้วยนะ จะได้ประกอบกิจการกิจกรรมเจริญรุ่งเรือง ค้าขายก็จะได้มีกำไรนะโยมนะ เจ้าค่ะหลวงพ่อ กราบขอบพระคุณหลวงพ่อมากๆนะเจ้าค่ะ เดี๋ยวถวายสังฆทานเสร็จแล้ว ก็ไปกราบพระประธานในโบสถ์ด้วยนะ ท่านศักดิ์สิทธิ์มากเลยรู้หรือเปล่า ชื่อเสียงของท่านน่ะ โด่งดังเป็นอันดับต้นๆของประเทศเลยนะโยม เจ้าค่ะหลวงพ่อ ดิฉันกับผัว ก็หมายมั่นปั้นมือเอาไว้เช่นนั้นแหละเจ้าค่ะ เอามา ถวายสังฆทานซะให้เรียบร้อย หลังจากนั้นแตนกับวุฒิก็ได้ทำการถวายสังฆทานให้กับหลวงพ่อเย หลวงพ่อเยแกก็รับสังฆทานกระป๋องนั้น หลังจากที่เสร็จสิ้นแล้ว แตนกับวุฒิก็ได้เดินตรงไปที่โบสถ์กราบไหว้พระประธาน และขอพรขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างสมหวังดังใจทั้งคู่ ขอให้ชีวิตของคนทั้งสอง ประสบความสำเร็จ ขออย่าให้มีอุปสรรคสิ่งใดมาก้ำกลายคนทั้งคู่ได้เลยครับ และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ผัวเมียคู่นี้ก็ได้เดินทางมากราบหลวงพ่อเยเป็นประจำแล้วก็สม่ำเสมอด้วย บางครั้งก็มาพร้อมกันทั้งคู่ บางครั้งวุฒิไม่มา แตนก็มาคนเดียว บางครั้งแตนไม่มา วุฒิก็มาคนเดียวเช่นเดียวกัน แต่มีบ่อยครั้งครับท่านผู้ฟังที่วุฒิไม่ค่อยมาสักเท่าไหร่ เขาจะคอยเฝ้าร้านขายของชำอยู่ที่หน้าวัด จะปล่อยให้แตนเมียของเขาเข้ามากราบหลวงพ่อ บางครั้งหลวงพ่อเยก็ได้มีงานไหว้วานให้แตนได้ทำตั้งหลายครั้งหลายคราวด้วย นี่โยมแตน เนี่ยไปซื้อของให้หลวงพ่อหน่อยสิ อยู่ที่ตลาดนี่เองอะ หลวงพ่ออยากจะได้อะไรเหรอเจ้าคะ ก็อยากจะได้หมากพลูบุหรี่ เอามาไหว้เจ้าที่เจ้าทาง เอามาแก้บนให้กับญาติโยมเขาอะปะแตนไปซื้อให้หลวงพ่อหน่อยก็แล้วกันนะ เจ้าค่ะหลวงพ่อ หลวงพ่อรอหนูแป๊บนะเจ้าค่ะ ไปไปรีบไปรีบมาก็แล้วกัน เป็นแบบนี้ประจำครับท่านผู้ฟัง แตนคอยถวายงานให้หลวงพ่อเยอยู่สม่ำเสมอ จากวันเป็นเดือน จากเดือนก็เคลื่อนกลายเป็นปี พวกเขาทั้งสามคนก็ได้เกิดความสนิทสนมให้กันมากยิ่งขึ้น แตนก็เข้านอกออกในกุฏิของหลวงพ่อเยยังกับเป็นบ้านของตัวเองก็ไม่ปาน บางครั้งเสื้อผ้าที่แตนใส่มาที่วัดนั้นก็ดูไม่ค่อยจะเหมาะสมสักเท่าไหร่ บางวันก็ใส่กางเกงสั้นจุดจูเสื้อผ้าก็นุ่งน้อยห่มน้อย สร้างความร้าวรานสายตาให้กับหลวงพ่อเยเป็นอย่างมากเลยทีเดียว และด้วยความที่หลวงพ่อเยแกบวชมาตั้งแต่สมัยเป็นเณร ตั้งแต่แกอายุ12 ปีเท่านั้นเอง บวชเป็นเณร พออายุครบเกณฑ์บวชเป็นพระ หลวงพ่อเยก็ญัตติเป็นพระทันที จนมาถึงตอนนี้ก็มากมายหลายพรรษาแล้วด้วยกัน หลวงพ่อเยแกไม่ค่อยได้สัมผัสผู้หญิงใกล้ชิดถึงขนาดนี้เลย บางครั้งแกก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจทุกครั้ง ที่แตนแต่งชุดวาบหวิวเข้ามาหาแกในกุฏิจนนานวันเข้าหลวงพ่อเยก็ได้มีความรู้สึกแปลกๆกับแตน ความรู้สึกนั้นมันช่างล้ำลึก วาบหวาม วาบหวิว และก็แสนจรัญจวนใจเหลือเกิน หลวงพ่อเยแกมีความรู้สึกแปลกๆ หากแม้ว่าวันไหนแกไม่ได้เจอหน้าแตน แกก็จะกินไม่ได้นอนไม่หลับกระส่ายกระสับ รู้สึกแปลกๆ จะต้องโทรเรียกแตนมาหาที่วัด และบ่อยครั้งหลวงพ่อเยมีความรู้สึกอยากจะให้แตนเลิกร้างห่างรากับวุฒิอยากจะให้แตนตกร่องไม้นั่นเองครับท่านผู้ฟัง และด้วยความที่หลวงพ่อเยแกบวชตั้งนาน แกก็เลยไม่รู้ว่าความรู้สึกลึกๆที่แกมีต่อแตนนั้น มันมีความหมายว่าอะไร จนมาวันหนึ่ง หลวงพ่อเยก็ทราบความรู้สึกของตัวเอง ว่าสิ่งที่แกรู้สึกกับแตนนั้น มันอาจจะเป็นความรักก็ได้ แต่แกก็เก็บความรู้สึกนี้เอาไว้ในใจเรื่อยมา ไม่กล้าบอกให้ใครรับรู้ จนต่อเมื่อเวลามันล่วงเลยผ่านไป หลวงพ่อเยแกก็อัดอั้นตันใจเหลือเกิน แกอยากจะระบายความรู้สึกทั้งหมดที่แกมีต่อแตน ให้แตนได้รับรู้ แตน แหม่ไปไหนมาเนี่ย ก็ตั้งใจมาหาหลวงพ่อ ก็มาเป็นประจำทุกครั้งนี่เจ้าค่ะ ทำไมวันนี้หลวงพ่อทำหน้าตาแปลกๆอ่ะ ทำคิ้วขมวด เหงื่อการก็แตกทะลักทลาย ไหลอาบเต็มหน้าเลยนะเจ้าค่ะ โถเอ้ยอย่าพูดจาอ้อยอิ่งสะดิ้งเอื้อนอย่างนั้นสิจ้าแตน อย่าพูดแบบนี้หลวงพ่อรู้สึกจักจี้เหลือเกินน่ะ อุ๊ยหลวงพ่อแอปเป้ปฏิกียูริตัสปฏิแกต แตนก็พูดแบบนี้กับหลวงพ่อประจำนี่เจ้าค่ะ ก็ใช่ แต่ว่า หลวงพ่อมีอะไรบางอย่างอยากจะบอกแตนน่ะ แต่ว่าด้วยความที่หลวงพ่อบวชมานานน่ะไม่รู้ว่าตัวเองรู้สึกยังไงกับแตนกันแน่ อยากจะเปิดเผยความรู้สึกนี้ให้แตนรู้ว่า เผื่อแตนอาจจะรู้ก็ได้ว่าสิ่งที่หลวงพ่อคิดกับแตนอยู่ตอนนี้มันมีความหมายว่าอะไรอ่ะ เหรอเจ้าคะ ถ้าอย่างนั้นหลวงพ่อก็ค่อยๆพูดให้แตนฟังนะเจ้าคะ คือว่า หลวงพ่อมีความรู้สึกห่วงหาอาทรแตนตลอดเวลาเลย ถ้าเกิดวันไหนไม่เห็นหน้าแตน หลวงพ่อก็กินไม่ได้นอนไม่หลับ เนี่ยพอแตนมาหลวงพ่อก็รู้สึกดีอกดีใจ ที่สำคัญน่ะ แม่จะพูดยังไงดีเนี่ย ยังไงเหรอเจ้าค่ะหลวงพ่อ บอกมาได้เลยเจ้าค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วที่หลวงพ่อพูดออกมาเนี่ย แตนก็มีความรู้สึกแบบเดียวกับหลวงพ่อนะเจ้าค่ะ โถเอ้ย ถ้าอย่างนั้น ขอบอกเลยก็แล้วกันนะแอปแป้ เจ้าค่ะ คือว่า หลวงพ่ออยากจะให้แตนเลิกกับหมอวุฒิเขาซะ ไอ้หมอฉีดหมูฉีดหมาฉีดแมวฉีดนกอ่ะมันไม่ใช่หมอจริงๆหรอกไอ้พวกเนี้ยหมอกำมะลอเกิดไปทำหมาแมวเขาตายจะพานติดคุกเอาด้วยรู้หรือเปล่าจะแตน เจ้าค่ะหลวงพ่อ หลวงพ่ออยากจะให้แตนเลิกกับพี่วุฒิเหรอคะ ใช่ อยากจะให้เลิกเหลือเกินแล้วเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าแตนเลิกกับพี่วุฒิอ่ะ แตนจะต้องอยู่กับใครอ่ะแตนก็ต้องเป็นไม้สิเจ้าค่ะ โธ่ก็อยู่กับหลวงพ่อนี่ไงเล่าแอปแป้โธ่เผลอพูดออกไปจนได้ไม่น่าเลยทำไมถึงไม่สมรวมอย่างนี้เนี่ยฉัน ไม่เป็นไรหรอกเจ้าค่ะ หลวงพ่อเจ้าค่ะ สิ่งที่หลวงพ่อคิดกับแตนน่ะ มันเรียกว่าความรัก ซึ่งสิ่งเนี้ยแตนก็คิดกับหลวงพ่อเหมือนกันนะปฏิกี โถเอ้ย แล้วแบบนี้ต้องทำยังไงเนี่ย ถ้าเกิดว่ารักเข้าใจในรัก เราทั้งสองคนก็อย่ากลืนเก็บความรู้สึกเอาไว้ในใจเลยนะเจ้าค่ะ โถเอ้ยแตนฉันจะบ้าเสียงออดอ้อนฉอเลาะเหลือเกินเนี่ยเฮ้ยฉันต้องทำยังไงดีอะ ถ้าอย่างนั้น หลวงพ่ออยู่เฉยๆอะเดี๋ยวแตนจะจัดการเองนะเจ้าค่ะ ก็ได้ เร็วๆหน่อยก็แล้วกัน ตื่นเต้นหัวใจจะวายแย่แล้วเนี่ย รวบรัดตัดตอนเลยครับท่านผู้ฟัง หลังจากนั้นแตนกับหลวงพ่อเยก็ได้ทำอะไรอย่างว่ากัน และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา แตนกับหลวงพ่อเยก็ลักลอบได้เสียกันประจำทุกๆวัน หากวันไหนไม่ได้ทำหลวงพ่อเยก็จะกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยทีเดียว และด้วยความที่วัดที่หลวงพ่อเยแกปกครองอยู่นี้ หลวงพ่อพระประธานเป็นพระที่ได้รับความนิยมและเลื่อมใสศรัทธาจากผู้คนทั่วประเทศเป็นอย่างมาก ความโด่งดังของพระประธานนี้ โด่งดังเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยทีเดียว ผู้คนเยอะแยะมากมายเดินทางมากราบไหว้และบนบานศาลกล่าว ต่างทำบุญหยอดตู้บริจาคกันอย่างคับคั่งเลยทีเดียว เงินทองเยอะแยะมากมายไหลมาเทมา เข้าสู่ย่าม เข้าสู่อังสะของหลวงพ่อเย แต่ถึงกระนั้นหลวงพ่อเย เงินทองที่แกได้มา แกก็เอามาปนเปื้อนางแตนจนหมดสิ้น เป็นยังไงบ้างจ๊ะแตน เดือดเนื้อร้อนใจอะไรบ้างหรือเปล่าช่วงเนี้ย ไม่มีหรอกเจ้าค่ะ ก็แตนอยากจะได้อะไรอ่ะ หลวงพ่อก็เนรมิตให้ทุกอย่างเลยอ่ะ มีความสุขเหลือเกินนะเจ้าค่ะ แล้วว่าแต่ว่าไอ้หมอวุฒิอ่ะ เมื่อไหร่จะเลิกกับมันสักทีเนี่ย คอยนานจะแย่อยู่แล้วอ่ะ ชักจะเบื่อแล้วนะเนี่ย โธ่ยอดรัก อย่าพึ่งหักด้ามพาด้วยเข่าสิเจ้าค่ะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป พี่วุฒิน่ะแกไม่ได้ทำอะไรผิด อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดเลิกกับมันตอนเนี้ย ใครจะดูแลบ้านช่อง ใครจะดูร้านขายของชำที่เพิ่งเปิดละเจ้าคะ ชาวบ้านก็จะต้องสงสัยในพฤติกรรมของเราสองคน ชะดีชะร้าย ถ้าเกิดความแตกขึ้นมา เราสองคนจะอยู่ไม่ได้นะเจ้าคะ โอ้จริงด้วย ฉลาดเหลือเกินนี่แตนเมียรัก อุ๊ย เรียกว่าแตนเมียรักซะด้วยอ่ะ ก็อยู่กัน2 ต่อ 2แค่สองคนไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยนี่ เจ้าค่ะ ว่าแต่ว่า ที่รักคะ แตนน่ะ มีอะไรอยากจะปรึกษา ปรึกษาเรื่องอะไรอ่ะ ว่ามาได้เลย เงินทองของเราก็เยอะแยะมากมายอ่ะ แตนว่าเราเอาเงินบางส่วนเนี่ย ไปซื้อที่ซื้อทาง เอาไว้เก็งกำไรดีหรือเปล่าวะก็ดีเหมือนกันนะ เพราะยังไงที่ทางราคามันก็ไม่ตก อย่าลืมเอาเงินทองพวกเนี้ย เอาไปฟอกซะให้เสร็จสรรพ ให้มันเป็นของเรา อย่าให้มันมีขบวนการติดตามเงินของเราได้ในทุกๆขั้นตอนนะ รู้หรือเปล่าแตน เจ้าค่ะ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวแตนน่ะจะดูแลให้เต็มที่ รับรองเลยว่าไม่มีใครรู้เรื่องภารกิจของเราแน่นอนค่ะ แล้วว่าแต่ว่าธุระของแตนมีแค่นี้หรือเปล่า แค่นี้แล้วมีอะไรต่อหรือเปล่า อยากจะให้แตนดูแลอะไรอีกหรือเปล่าล่ะเจ้าค่ะ แม่หัวเราะแบบนี้รู้ใจพ่อเหลือเกินนะ มา ถ้าอย่างนั้นก็อย่าให้เสียเวลาช้าทีเลย จัดการ take care ซะให้เสร็จสรรพ แล้วก็แยกย้ายกันนะจ๊ะเมียจ๋า <laughs> หลังจากนั้นหลวงพ่อเยกับแตนก็ได้ทำอะไรอย่างว่ากันครับ เสร็จสมอารมณ์หมายแล้วแตนก็เดินทางกลับบ้าน ความรักของแตนกับหลวงพ่อเยช่างราบเรียบ และแสนจะมีความสุขซะเหลือเกิน แต่แล้วความสุขของคนทั้งคู่ก็จะต้องมีอันต้องสะดุดบ้าง เพราะการมาเยือนของผู้หญิงคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าน้องเกณครับ น้องเกณคนนี้เป็นหญิงสาวสวยสุดเซ็กซี่ ดูคร่าวๆน่าจะสูงประมาณสัก 168 เซนติเมตร หน้าอกหน้าใจก็ใหญ่บึบบับ น่าจะ 39 นิ้วกว่าๆเห็นจะได้ สัดส่วนถูกตาต้องใจหลวงพ่อเยเหลือเกิน และครั้งแรกที่หลวงพ่อเยเจอหน้าน้องเกณแกก็เกิดผูกจิตสมัครรักใคร่ในตัวของน้องเกณขึ้นมาทันที มาทำอะไรเหรอเนี่ยโยม มาทำบุญหรือเปล่าถ้ามาทำบุญก็มาที่นี่ ไม่ต้องไปถวายสังฆทานอะไรกับพระลูกวัดนะ มาหาหลวงพ่อได้เลย เดี๋ยวหลวงพ่อจะทำให้ดีที่สุด เจ้าค่ะหลวงพ่อ หนูจะมาทำบุญอุทิศผลบุญผลกุศลให้กับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ อ๋อพ่อแม่ตายหมดแล้วเหรอเนี่ย เจ้าค่ะหลวงพ่อ มา ถ้าอย่างนั้นก็มาทำบุญกับหลวงพ่อแล้วกัน เจ้าค่ะ น้องเกณฑ์แต่งตัวค่อนข้างจะสวยมากๆเลยทีเดียว แต่งตัวสะอาดสะอ้านตาซะเหลือเกิน มาในลุคของคุณหนูยังไงอย่างนั้นเลยทีเดียวครับ ถูกสเปคหลวงพ่อเยสุดๆเลยทีเดียว อ่ะ เสร็จแล้ว รับประกันเลยว่าบุญกุศลที่หนูทำวันเนี้ยต้องไปถึงผีพ่อผีแม่หนูแน่นอนเลย เจ้าค่ะหลวงพ่อ แล้วว่าแต่ว่าหนูเป็นใครมาจากไหนเนี่ย หลวงพ่อจำเกณฑ์ไม่ได้เหรอเจ้าคะ เมื่อก่อนเนี่ย เกณฑ์ก็เรียนอยู่ที่โรงเรียนข้างๆวัดนี่เองอะหลวงพ่อยังเคยไปสอนธรรมศึกษาเลยนะเจ้าคะ โอ้ ที่แท้ก็ศิษย์เก่านี่เอง ดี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 มากเลย เอาถ้าอย่างนั้นก็เอาเบอร์หลวงพ่อเอาไว้นะ มีอะไรก็ติดต่อหลวงพ่อมาได้เลยนะ หลวงพ่อยินดีมากถ้าเกิดว่าเกณฑ์มาทำบุญกับหลวงพ่อบ่อยๆอ่ะ เจ้าค่ะหลวงพ่อ แล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำบุญ แต่ถ้าเกิดเกณฑ์คิดถึงหลวงพ่อเฉยๆอ่ะมาได้หรือเปล่าล่ะเจ้าค่ะปฏิกี โอ้ยแอบแป้แอบแป้ปฏิแก๊สมาได้สิทำไมจะมาไม่ได้อ่ะ มาบ่อยๆเลยนะ หลวงพ่อยินดีมากๆเลย เจ้าค่ะหลวงพ่อ และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เกณฑ์กับหลวงพ่อเยก็มีความสนิทสนมกันมากยิ่งขึ้น โทรศัพท์หากันแทบไม่เว้นแต่ละวันเลยทีเดียว จนทั้งคู่ความสัมพันธ์ก็เริ่มแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น ช่วงนี้หลวงพ่อเยออกห่างจากแตนมากมายเหลือเกิน ทั้งหัวใจของแกมอบให้กับน้องเกณฑ์เพียงแค่คนเดียวเท่านั้นเอง และหลังจากที่หลวงพ่อเยกับน้องเกณฑ์ได้ผูกจิตสมัครรักใคร่กัน ทั้งสองคนก็ได้ทำเรื่องต้องห้าม ทั้งคู่ได้ทำอะไรอย่างว่ากันครับท่านผู้ฟัง หลวงพ่อคะ คือว่าเกณฑ์น่ะอยากจะลงทุนนะเจ้าค่ะ ลงทุนอะไรเหรอ ไม่ต้องบอกอะอยากได้เท่าไหร่ว่ามาเลย เงินทองเยอะแยะ ไม่ต้องซีเรียส ไม่เอาอะเกณฑ์บอกไว้ก่อนเลยดีกว่า เกณฑ์น่ะอยากจะเปิดธุรกิจทำเว็บพนันน่ะหลวงพ่อ ทำเว็บพนัน แล้วมันยุ่งยากหรือเปล่าเนี่ย ไม่ยุ่งยากหรอกเจ้าค่ะ แต่ใช้เงินก้อนแรกอะ40 ล้าน เกณฑ์ขอยืมหลวงพ่อได้หรือเปล่าเจ้าค่ะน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 ะเกณฑ์ยืมนะ ผีทำเสียงออดอ้อนขนาดนี้ จะไปยืมทำไมเล่า เอาไปเลย40 ล้านเดี๋ยวรอเดี๋ยวเข้าไปหยิบในกุฏิให้ แป๊บเดียว หลังจากนั้นหลวงพ่อเยก็เดินเข้าไปในกุฏิแล้วแกก็เดินกลับมาพร้อมกับเงิน40 ล้านเลยทีเดียว เอาไป นี่40 ล้าน ถือว่าเป็นค่าขนม เอาไปตั้งตัวเลยก็แล้วกันนะจ๊ะ เจ้าค่ะหลวงพ่อ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเกณฑ์เอาเงินไปเข้าธนาคารก่อนนะคะ จ้า เดินทางดีๆนะจ๊ะ หลังจากนั้นเกณฑ์ได้เงินแล้ว เธอก็เดินทางกลับ ฝ่ายแตนช่วงนี้สงสัยเหลือเกินว่า หลวงพ่อเยทำไมถึงตีตัวออกห่างเธอเหลือเกิน หลังๆ เธอก็จับได้ว่ามีเด็กผู้หญิงที่ชื่อเกณฑ์เดินเข้านอกออกในกุฏิของหลวงพ่อเย แตนเธอเห็นดังนั้น เธอก็สัมผัสรู้ได้ทันทีเลยว่า เด็กผู้หญิงคนนี้จะต้องเป็นกิ๊กคนใหม่ของหลวงพ่อเยอย่างแน่นอนเลยทีเดียว หลวงพ่อ ฉันมีเรื่องอยากจะคุยกับหลวงพ่ออะอะไรหรือจะโยมแตนโอ้ยกำลังจะโทรหาเลย ไม่ได้เจอตั้งนานเนี่ย คิดถึงอยู่นะ ไม่ต้องมาพูดอะรู้หมดแล้วเนี่ย หลวงพ่ออะมีเด็กที่ไหนก็ไม่รู้หุ่นดีๆนมใหญ่ๆอะเข้านอกออกในกุฏิบ่อยครั้งเหลือเกินแล้วเนี่ย บอกแตนมานะว่าอีนั่นมันเป็นใครอะอีดอกนั่นน่ะมายุ่งกับผัวฉันทำไม นี่แตนพูดเบาๆหน่อยสิ เดี๋ยวชาวบ้านชาวช่องได้ยินเข้า เดี๋ยวก็ซวยกันทั้งหมดอ่ะ ซวยก็ให้มันซวยไปสิ ถ้าเกิดว่าหลวงพ่อยังยุ่งเกี่ยวกับมันอีกอ่ะ แตนน่ะจะเอาเรื่องที่แตนกับหลวงพ่อโวโวเย่เย่กันน่ะเล่าให้ผู้คนฟังให้หมดเลย ดูสิว่าหลวงพ่อยังจะอยู่ได้ไหมอ่ะ โธ่เอ้ยแตน อย่ากระนั้นเลยนะอย่าทำขนาดนี้เลย เดี๋ยวก็จะพลอยเดือดร้อนกันทั้งหมดนะ เอานะ ยังไงซะ เดี๋ยวหลวงพ่อจะเลิกล้างห่างลากับเด็กผู้หญิงคนนั้นเอง ไม่ได้จริงใจสักเท่าไหร่หรอก สบายใจได้แล้วนะแตนนะ เจ้าค่ะ รับปากแล้วนะหลวงพ่อ รับปากสิ จะไม่รับปากได้ยังไงเล่า เอาหน้าใจเย็นๆอย่าบุ่มบาม แล้วก็อย่าวู่วาม เดี๋ยวเรื่องมันจะเสียทั้งหมดอ่ะ ปล่อยให้หลวงพ่อจัดการเองก็แล้วกันนะ ก็ได้จัดการเร็วๆด้วยล่ะ หลังจากนั้นอีก2 วันต่อมาน้องเกณฑ์ก็ได้เดินทางมาหาหลวงพ่อเยที่วัดอีกครั้งหนึ่ง หลวงพ่อเจ้าคะเนี่ยเอาเงินไปจัดการให้เรียบร้อยแล้วว่าเราจะเปิดเว็บพนันเราจะมีกิจการเป็นของเราเองแล้วนะคะ คือว่า มีเรื่องอยากจะคุยด้วยอะเกณฑ์ อะไรเจ้าคะ คือว่าคิดไปคิดมาหลวงพ่ออยากจะถอยแล้วว่า สิ่งที่หลวงพ่อทำกับเกณฑ์เนี่ย หลวงพ่อขออโหสิกรรมด้วยนะ รู้แล้วว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดพลาด หลวงพ่อเป็นพระหลวงพ่อไม่น่าทำตัวแบบนี้เลยหักห้ามใจไม่ได้จึงได้มีอะไรกับเกณฑ์ลงไปอ่ะ เกณฑ์เลิกแล้วต่อกัน เงิน40 ล้านที่เกณฑ์ได้ไปหลวงพ่อให้ไปเลย ไม่ต้องคิดว่าเป็นการหยิบการยืมนะ แล้วก็ขอให้เราเลิกแล้วต่อกันนะเกณฑ์นะ หลังจากที่เกณฑ์ได้ยินหลวงพ่อเยพูดอย่างนั้นเธอก็เสียอกเสียใจมากวิ่งอีแลตตัดแต่ออกนอกวัดทันที ร้องห่มร้องไห้ประหนึ่งใจของเธอจะขาดร้อนๆเลยทีเดียว แตนเห็นเข้าก็ยิ้มกุ้มกลิ่มในหัวใจ หลังจากที่เกณฑ์วิ่งจากไปแล้วแตนก็ได้เดินเข้ามาหาหลวงพ่อเยในวัด ดีแล้วเจ้าค่ะไล่มันไปแบบนี้ถูกใจแตนเหลือเกินต่อไปเนี้ยหลวงพ่อจะมีแต่แตนแค่คนเดียวใช่หรือเปล่าวะ ห้ามมีใครอีกนะคนเจ้าชู้คนผีทะเลอะ ได้ต่อไปเนี้ยจะไม่มีใครอีกแล้วหลวงพ่อสัญญา <laughs> เราสองคนจะมีความสุขกันนะเจ้าค่ะ ใช่แล้วเมียรัก แต่แล้วเวลาผ่านไปเพียงแค่ไม่นานเส้นทางความสุขของหลวงพ่อเยและแตนก็ต้องพังทลายลง เพราะความแค้นของน้องเกณฑ์นั่นเอง เกณฑ์ทุกครั้งที่เธอพูดคุยผ่านวิดีโอคอลกับหลวงพ่อเย เธอได้บันทึกข้อความเธอเอาข้อความนี้ไปแจ้งให้กับนักข่าว นักข่าวได้ตามมาทำข่าวหลวงพ่อเยถึงในวัดเลยทีเดียว แต่โชคดีครับหลวงพ่อเยแกไหวตัวทันเพราะว่าแตนเป็นคนแจ้งข่าวนั่นเอง พอแตนเห็นกองทัพนักข่าวแตนก็รีบวิ่งเข้ามาหาหลวงพ่อเยในวัดทันที สวยแล้วเจ้าค่ะหลวงพ่อ สวยอะไรกันนะแตนฮะมาแต่เช้าแบบนี้วอนหรือเปล่าเนี่ยอยากให้หลวงพ่อชูดใช่หรือเปล่ามามามาเข้ามาก่อนเดี๋ยวหลวงพ่อจะ take care ให้ <laughs> <laughs> บ้าบอคอแตก นักข่าวมากันเต็มเลยเจ้าค่ะ ฮะ มากันเยอะหรือเปล่าเนี่ย เยอะ มาทุกสำนักเลยเนี่ย ทั้งหัวเขียวหัวขาวหัวแดงหัวดำอะมากันหมดเลยอะ อุ้ย ถ้าอย่างนั้นต้องรีบหนีนะเนี่ย รอเดี๋ยวรอเดี๋ยว เดี๋ยวไปขนเงินแป๊บหนึ่ง หลังจากนั้นหลวงพ่อเยก็รีบวิ่งเข้าไปในกุฏิ แกหอบเงินมาเต็มถุงปุ๋ยเลยทีเดียว เอ้าหลวงพ่อจะเอาถุงปุ๋ยไปทำไมอะถุงปุ๋ยที่ไหนล่ะนี่มันถุงเงินน่ะ ไม่พอจะใส่ก็ต้องใส่ถุงปุ๋ยแบบนี้ล่ะ ไป รีบขึ้นรถเบนซ์คันหรูของหลวงพ่อ ขับหนีกันดีกว่า แล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนอะที่ไหนก็ช่างมันสิ เงินเนี่ยตั้ง850 ล้านรู้หรือเปล่า เราเริ่มต้นชีวิตใหม่กันที่ต่างประเทศ อยู่ดีกินสุขสบาย เดี๋ยวถ้าคนลืมๆอ่ะ เราค่อยกลับมาเริ่มต้น เริ่มนับหนึ่งใหม่ที่นี่ก็ได้ ไม่ต้องกลัว คนไทยอย่าลืมง่าย เดี๋ยวมันก็ลืมแล้วแอปแป้ เจ้าค่ะหลวงพ่อ หลังจากนั้นหลวงพ่อเยกับแตนก็ได้ควบรถหรูคู่ใจหลวงพ่อ แล้วก็บึ่งหนีกองทัพนักข่าวทันที เป็นยังไงเล่า รถสปอร์ตของหลวงพ่อโฉบเฉี่ยวทุกมุมมองเลยใช่หรือเปล่าเล่า ขับหนีนักข่าวรวดเร็วทันใจเลยอะ จริงๆด้วยเจ้าค่ะ ดีจริงๆเลยอะพวกมันตามเราไม่พ้นเลยนะเจ้าค่ะ ต่อไปเนี่ย เราจะอยู่บนกองเงินกองทอง ใช้ชีวิตกันอย่างสุขสบาย happy happy สุดๆ <laughs> หืมหัวเราะชอบใจจริง ๆ เลยนะเจ้าค่ะ ก็มันแน่นอนอยู่แล้วพรุ่งเนี้ยก็ไม่ต้องห่มมันละผ้าเหลืองเนี่ย จะซื้อกางเกง ซื้อเสื้อ ซื้อสร้อยแหวนนาฬิกาอยากได้อะไรจะเอามาบำรุงบำเรอตัวเองให้ครบถ้วนเลย หน่อย อยากได้ตั้งนานหลายปีแล้วเนี่ย เจ้าค่ะ ยังไงซะ ก็อย่าทิ้งแตนนะคะเนี่ย ไม่ทิ้งหรอก เราจะครองรักกัน ไปจนชั่วฟ้าดินสลายนะแตนนะ เจ้าค่ะ และในระหว่างที่หลวงพ่อเยกับแตนกำลังพูดคุยกันอย่างมีความสุขอยู่นั้น หลวงพ่อเยแกก็ค่อนข้างจะประมาท แกขับรถมือเดียว ในระหว่างนั้นก็มีทางโค้งอยู่ทางโค้งหนึ่งด้วยความที่หลวงพ่อเยแกไม่ค่อยได้ขับรถสักเท่าไหร่ ยังขับแบบเงอะเงอะเงื่อนเงื่อนอยู่ โค้งนั้นหลวงพ่อเยขับด้วยความเร็ว 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่งผลให้รถสปอร์ตคู่ใจของแกพลิกคว่ำทันที ปรากฏว่าหลวงพ่อเยกับแตน คอหักตายคาที่เลยครับท่านผู้ฟัง ปิดตำนานความรักของเจ๊แตน และเสี่ยเย เศรษฐีใหม่ลงทันที เรื่องที่ผมเล่าจบลงไปนี้เป็นเรื่องราวที่แต่งขึ้นทั้งหมด หากแม้ว่าชื่อสถานที่และเหตุการณ์ใด ๆ เกิดไปตรงเข้ากับเหตุการณ์ของชีวิตใคร ก็ขอกราบประทานอภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ